สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับสวนสานิตบอนสีนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็พากันมาอยู่ในสวนอีกแล้วนะคะ ช่วงกลางวันนะคะ วันนี้หนูถ่ายช่วง แดดไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าวันนี้แดดไม่ค่อยออกนะคะเมื่อคืนฝนตกหนักด้วยนะคะ ก็เลยพามาชมบอนสีหลังฝนนะคะครึ้มแดดครึ้มฝนกันอยู่นะคะ ตอนนี้ก็เดี๋ยวพาไปชมบอนสีหลากหลายสายพันธุ์เลยนะคะ ใครเข้ามาแล้วฝากกดติดตามด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะคะอ่าหนูฝากเบอร์โทรก่อนนะคะ ศูนย์ หก สี่ สอง แปด สอง สี่ สาม หก สาม สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามารับชมนะคะ สามารถติดต่อหนูได้ทางเบอร์โทรด้านบนนะคะ เดี๋ยวหนูขึ้นให้ตลอดด้านคลิปเลย ด้านบนคลิปนะคะ แล้วก็แล้วก็มีออนไลน์นะคะ คิว อาร์ Code จะอยู่มุมบนซ้ายมือนะคะ ใครมี โทรศัพท์ก็สแกนเพิ่มเพื่อนกันไว้ก่อนได้นะคะโอเคสำหรับวันนี้เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ มีปลายทางนะคะ สามารถโทรสั่งซื้อโดยตรงได้ หรือใครไม่เข้าใจตรงไหนนะคะ ก็โทรมาสอบถามก่อนได้นะคะ เบอร์โทรหนูมีเบอร์นี้เลยนะคะ สามารถโทรได้ตลอดเวลาเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ นี่ค่ะ ไม่เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเราพาชมเลยนะคะ อันนี้จะเป็นไม้แม่พันธุ์ที่หล่อน้ำนะคะ ในกะละมังอยู่นอกตู้นะคะเดี๋ยวพาชมแต่ละสายพันธุ์ ถ้าต้นไหนมีลูกแบงเดี๋ยวหนูพาเดินไปชมต้นลูกด้วยนะคะอ่าขอเริ่มที่ต้นนี้ก่อนละกันนะคะ อันนี้คือไก่แก้วมาลัยทองนะคะ นี่เป็นไก่ที่กัดสวยมาก แล้วก็ไก่ตัวนี้ถามว่ากัดเต็มใบได้ไหมได้นะคะ สามารถกัดได้ทั้งใบเลยนะคะนี่ ก็ใครสนใจนะคะ ไก่แก้วมาลัยทองอุ้ยดอกยังแบบว่านี่ค่ะ ดอกยังเป็นสีเดียวกับใบเลยนะคะ แต่ว่าผสมไม่ทันค่ะ เมื่อคืนฝนตกนะคะ ก็ใครสนใจไก่แก้วมาลัยทองก็จะมีสี่นิ้วแบ่งหนึ่งร้อยบาทนะคะสำหรับไก่แก้วมาลัยทองนะคะ ไม้ตัวนี้ก็จะเป็นไม้เขาเรียกนะคะ เดี๋ยวหนูให้ดูฟอร์มเขาจะพุ่มนะคะ เป็นไก่ตัวหนึ่งที่ต้นไม่สูงแต่ใบจะดกนะคะ ตัวนี้ ไก่แก้วมาลัยทองค่ะ แล้วก็ข้างไก่แก้วมาลัยทองด้านนี้เลยคือนางสวาหะนั่นเองนะคะ นางสวาหะก็จะเป็นเนี่ยค่ะกัดออกม่วงอมชมพูหน่อยนะคะ แต่ถ้าช่วงไหนแสงไม่มีหรือว่าใบใหม่ออก ก็จะเป็นประมาณนี้เลย สีเขาจะเข้มขึ้นนะคะ ใครสนใจนางสวาหะจะมีสี่นิ้วแบ่งหกสิบบาทนะคะ ไม้ตัวนี้ใครอยากมีหรือว่าอยากสะสมนะคะ ก็รีบสะสมได้เลยนะคะ ไม้ตัวนี้เป็นไม้ที่ต่างชาติตามหากันมาอย่างต่อเนื่องนะคะ น่าจะเกือบเกือบปีสองปีแล้วนะคะ ที่ตามหาตัวเดิมเนี่ยค่ะ ตัวนี้เลยนะคะ นางสวาหะค่ะ ก็ปลูกติดบ้านไว้นะคะ สะสมไว้ได้นะคะ อันนี้จะเป็นนางกิมิทาเทวีค่ะ ไม้ตัวนี้อยู่ในตับนางสงกรานต์นะคะ สวยมากเลยเดี๋ยวหนูข้ามไปถ่ายฝั่งนู้นดีกว่าค่ะ เนี่ยค่ะ นางกิมิทาเทวีนะคะ ตัวนี้ก็จะมีแบ่งอยู่ที่ราคาอ่าน่าจะเหลืออีกต้นหนึ่งนะคะ ต้นลูกจะอยู่ที่หกสิบบาทนะคะ นางกิมิทาเทวีนะคะ แล้วก็ด้านล่างนี่ภูพิงนะคะ โดนเขาคุมนิดหน่อยนะคะนี่ ภูพิงไม้เก่านะคะ ตัวนี้หลายๆท่านอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตาคือมันมีความคล้ายเจ้าสาวอยู่นะคะ แต่ว่าลักษณะของเขาเขาจะป้ายไม่ได้แบบ ป้ายแดงนะคะ ถ้าเจ้าสาวป้ายแดงสวยเลย ชัดเจนนะคะ แต่อันนี้มันจะออกชมพูนวลๆแล้วก็มีเขียวอ่อนด้วยนะคะสำหรับภูพิงเป็นไม้เก่าค่ะ อันนี้ไก่นะคะ ไก่อันนี้เป็นไก่แก้วสวรรค์นะคะ ไก่แก้วสวรรค์นี่ดูทรงใบนะคะ จัดเต็มสวยมากนะคะ เดี๋ยวพาไปชมลูกค่ะ ต้นลูกมีหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ ไก่แก้วสวรรค์ ไก่ตัวนี้จะหน้าไก่เลยแล้วก็ใบหยิกๆค่ะ นี่อันนี้คือลักษณะเด่นของตระกูลไก่เลยนะคะ ทรงใบประมาณนี้ ไก่ฝรั่งนะคะ ต้นละห้าสิบบาทค่ะ ไก่ฝรั่งก็จะออกหน้าสีส้มๆนะคะ นี่ค่ะ อันนี้พอเขาแอบเอาลูกไม้เบอร์เก้านะคะ มาใส่รวมกอนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ อันนี้ใส่ไป เอ่อน่าจะประมาณสองต้นสามต้นประมาณนี้นะคะ เข้าพุ่มสวยค่ะ ลูกไม้เบอร์เก้านะคะ ตอนนี้ยังมีแบ่งด้วยนะคะ ต้นละเจ็ดสิบก็กาสีมาแล้วนะคะ นี่นี่เพิ่งเปลี่ยนเมื่อวานเองนะคะ สวยมาก ขวัญดาวเริ่มออกแล้วนะคะ เดี๋ยวรอต้นหน่อยจะมีมาแบ่งนะคะ ตัวนี้สวยมากนะคะ อันนี้เพชรเจ็ดสีนะคะ ต้นนี้ขอราคาหนึ่งร้อยสิบบาทนะคะ ด่างสวยมากนะคะ อันนี้จะเป็นไก่สมพงษ์นะคะ ไก่สมพงษ์เอาไปต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะ ไก่สมพงษ์อันนี้โตไปใบใหญ่แล้วก็จะกัดสีอีกนะคะ ลักกี้นะคะ ลักกี้ต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะ ตัวนี้ไม้ไทยนะคะ ทรงใบเรียวยาวแล้วก็เส้นใบสีขาวนะคะ สวยมากเลย ลักกี้ค่ะ นาลีบูรพานะคะ ต้นละแปดสิบบาทนะคะ เป็นไม้ป้ายชมพูค่ะ นาลีบูรพาป้ายสวยมากนะคะ ตัวนี้ อันนี้เขื่อนสิริกิติ์นะคะ เอาไปต้นละ ห้าสิบบาทนะคะ เขื่อนสิริกิติ์ก็จะเป็นโทนชมพูค่ะนะคะอันนี้พญาหงส์นะคะ เอาไปต้นละห้าสิบบาทนะคะพญาหงส์เขาไม้แก้วนะคะ ต้นละหนึ่งร้อยบาท อันนี้บอนเก่าหายากนะคะ เขาไม้แก้วค่ะ สุวรรณภูมินะคะ สุวรรณภูมิต้นละห้าสิบบาท ตัวนี้ก็จะเป็นไม้สีแดงเงานะคะ สุวรรณภูมิค่ะ นี่พญาพันวังนะคะ เริ่มกัดสีมาบ้างแล้วค่ะต้นละสี่สิบนะคะพญาพันวัง นี่นะคะ เป็นไม้เก่าค่ะพญาพันวัง อันนี้จะเป็นจังหวัดระยองนะคะ ไม้ป้ายค่ะ ตัวนี้ให้ไปต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะ จังหวัดระยองค่ะ อันนี้เหลืองนะคะ เหลืองสุรีฉานนะคะ อันนี้อยู่ที่ต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะ เหลืองสุรีฉานก็จะเป็นพื้นเหลืองแล้วก็มีเม็ดกระจายทั่วใบเลยอันนี้พัทยานะคะ พัทยาไปต้นละหนึ่งร้อยบาท เป็นใบกลมนะคะ อันนี้จะเป็นลูกไม้ไก่นะคะ ลูกไม้ไก่ชมพูตัวนี้นะคะ สีสวยมาก เอาไปต้นละ เจ็ดสิบบาทนะคะ ลูกไม้ไกลนี่ทวีลาบหน้าม่วงนะคะไปต้นละห้าสิบบาทค่ะทวีลาบหน้าม่วงนะคะก็จะเริ่มกัดชมพูมาแล้วนะคะอันนี้หนุมานหาวนะคะต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะหนุมานหาวก็จะเป็นพื้นใบสีขาวแล้วก็มีจุดนะคะอันนี้นางจามเทวีนะคะต้นนี้ขอราคาหกสิบบาทนะคะสวยมากใบเริ่มใหญ่แล้วค่ะนี่ค่ะนี่เป็นสายพระเนตรนะคะเป็นไซส์หกนิ้วที่กัดสีแล้วนะคะตัวนี้นะคะก็ตอนเด็กเนี่ยค่ะใบล่างยังอยู่เลยตอนเด็กจะสีเขียวนะคะก็ใครสนใจสายพระเนตรนะคะไซส์นี้จะอยู่ที่สองร้อยหกสิบบาทนะคะสายพระเนตรค่ะทรงใบสวยมากนะคะแล้วก็เป็นช่อใบดีนะคะตัวนี้ เนี่ยค่ะอันนี้นางสวาหะนะคะไซส์สี่นิ้วก็จะเริ่มกัดมาบ้างแล้วนะคะให้ไปต้นละหกสิบบาทเท่านั้นค่ะนางสวาหะนะคะอันนี้บอนเก่านะคะเป็นบอนเก่าสีสวยมากนะคะตัวนี้เม็ดกระจายทั่วเลยเอาไปต้นละสามสิบห้าค่ะอันนี้เพชรมณีนะคะโตกัดสีชมพูให้ไปอยู่ที่ราคาเจ็ดสิบบาทนะคะเพชรมณีนี่ค่ะอันนี้นางเกาสุริยานะคะตอนนี้ก็ยังมีแบ่งอยู่นะคะสี่นิ้วจะอยู่ที่ราคาสี่สิบบาทเท่านั้นนะคะเป็นไม้เก่านะคะสีจะออกโทนกัดชมพูค่ะ เนี่ยค่ะอันนี้ขวัญดาวนะคะก็อีกไม่นานจะมีลูกมาแบ่งแล้วนะคะสำหรับตัวนี้ขวัญดาวค่ะอันนี้ก็สาววารินนะคะยิ่งโตยิ่งสวยค่ะตัวนี้สาววารินเป็นไม้กระดูกด้วยนะคะอันนี้จะเป็นวันเสาร์นะคะต้นละหนึ่งร้อยบาทเป็นไม้ใบกลมนะคะวันเสาร์ค่ะ อันนี้สาวเมืองสิงห์นะคะโตกัดชมพูสวยมากนะคะเดี๋ยวยังไงหนูหาต้นแม่ให้ชมนะคะอันนี้ให้ไปหกสิบบาทนะคะสาวเมืองสิงห์
นี่ค่ะอันนี้จะเป็นสาวเมืองสิงห์นะคะ ตอนกัดเต็มก็จะเป็นสีชมพูนะคะ สวยมากนะคะ ไม้ตัวนี้ ก็ตอนนี้มีต้นลูกแบ่งแล้วนะคะ ใครสนใจก็สามารถสั่งได้เลยนะคะ ลูกก็จะเริ่มกัดมานิดหน่อยแล้วเหมือนกัน เขาจะกัดไส้กลางก่อนนะคะ แล้วก็ทยอยกัดออกขอบใบนะคะ เป็นไม้ใบไทยค่ะตัวนี้สวยมากนะคะ อันนี้สักกะนิมิตค่ะ ข้างๆสาวเมืองสิงห์เลย
ค่ะต้นละเก้าสิบบาทค่ะไก่แดงเริ่มกัดสีมาแล้วนะคะ นี่ค่ะนี้ปีกหงนะคะต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะใครสนใจตัวนี้ก็จะเริ่มกัดสีมาแล้วนะคะปีกหง นี่ค่ะกัดออกแดงๆนะคะเนี่ยค่ะนี้ปีกหงนะคะต้นแม่เขานะคะสวยมากนะคะเวลากัดเต็มเนี่ยจะกัดแบบนี้นะคะนี่ล่างเต็มเขาเลยนะคะตอนเด็กๆก็เดี๋ยวหนูเอาให้ชมนะคะว่าเป็นประมาณไหนก็จะเริ่มกัดแดงมาบ้างแล้วนะคะใครสนใจปีกหงจะมีแบ่งต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะไม้ตัวนี้ก็สวยค่ะน่าสะสมนะคะใบแข็ง ไก่เจ้าเล่ห์นะคะ ต้นละสามสิบห้าค่ะ ไก่เจ้าเล่ห์นะคะ สบายนางฟ้านะคะอันนี้เอาไปต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะ สบายนางฟ้า อันนี้กัดชมพูมาบ้างแล้วนะคะ สีสวยมาก อันนี้สองฝั่งโขงนะคะ ต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะสองฝั่งโขงมีเม็ดสองสีค่ะพระยาพานทองนะคะอันนี้ให้ไปต้นละห้าสิบบาทนะคะพระยาพานทองนะคะสีสวยเลยนะคะโตไปกัดสีชมพูล้วนเลยนะคะเป็นไม้กัดสีค่ะให้ไปอยู่ที่ต้นละเอาไปเจ็ดสิบบาทนะคะเทพธิดาค่ะนะคะอันนี้ไก่แก้วเอ้ยอันนี้ไก่แก้วสวรรค์นะคะตอนเด็กๆก็จะเป็นประมาณนี้นะคะเอาไปต้นละหนึ่งร้อยยี่สิบค่ะอันนี้รัตนพลนะคะเอาไปต้นละสามสิบห้าบาทมีอยู่สองต้นนะคะเดี๋ยวถ้าเจอเพิ่มเติมหนูอัปเดตให้นะคะรัตนพลค่ะต้นละเก้าสิบบาทค่ะไก่แดงเริ่มกัดสีมาแล้วนะคะ เดือนมีนาคมนะคะอันนี้ให้ไปต้นละหนึ่งร้อยบาทค่ะเดือนมีนาคมเทพอัศรานะคะต้นนี้ด่างสวยมากเลยเอาไปต้นละหนึ่งร้อยนะคะเทพอัศราค่ะอันนี้จะเป็นนางมัสซีนะคะนางมัสซีเอาไปต้นละเก้าสิบบาทนะคะสำหรับนางมัสซีนะคะตัวนี้ก็จะเป็นไม้กัดสีนะคะสังเกตใบล่างสีจะเป็นแบบนี้มาก่อนนะคะแล้วค่อยๆกัดชมพูค่ะอันนี้สาววาลินนะคะต้นละห้าสิบบาทนะคะสำหรับสาววาลินก็สีจะออกประมาณนี้เลยนะคะก็ตัวนี้ไม่ใช่ไม้เหลืองนะคะแต่จะเป็นแบบเขียวอมเหลืองนิดนึงนะคะเขียวอ่อนๆค่ะตัวนี้ชมพูทวีปนะคะชมพูทวีปอันนี้จะจัดอยู่ในตับพุทธประวัตินะคะชมพูทวีปไซส์นี้ป้ายมาเรียบร้อยนะคะต้นละหนึ่งร้อยบาทค่ะปีกนางฟ้านะคะปีกนางฟ้าเป็นไม้โทนขาวนะคะก้านสีสายบัวค่ะอันนี้ให้ไปต้นละห้าสิบบาทนะคะปีกนางฟ้า อันนี้ดารารายนะคะมีเม็ดค่ะตัวนี้ นี่นะคะเม็ดกระจายทั่วใบเลยฟอร์มพุ่มใบดกนะคะอันนี้ให้ไปต้นละห้าสิบบาทดารารายค่ะ นี่นะคะก็จะมีความคล้ายกับพวกริบบิ้นอะไรแบบนี้ด้วยนะคะแต่ว่าเขาจะใบใหญ่กว่านะคะอินทระรังสรรค์นะคะอันนี้เอาไปต้นละห้าสิบบาทนะคะอินทระรังสรรค์ตัวนี้ก็เป็นไม้เก่านะคะอันนี้จะเป็นมังกรหยกนะคะมังกรหยกให้ไปต้นละสองร้อยบาทนะคะตัวนี้ก็จะหายากกว่ามังกรทองนะคะสีจะออกเขียวข้างในชมพูค่ะต่อไปนะคะอันนี้ออกโทนแดงนะคะองค์หญิงธัญฉัตรค่ะเอาไปต้นละเก้าสิบบาทนะคะทรงใบจะเป็นทรงใบรีรีนะคะตัวนี้องค์หญิงธัญฉัตรนะคะ เป็นลีลียาวๆนะคะ ข้างในแดงขอบเขียว ต่อไปไม้โทนชมพูฟอร์มเตี้ยนะคะ อันนี้จะมีชื่อว่าคริสต์มาสอีฟนะคะคริสต์มาสอีฟเอาไปต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะสำหรับคริสต์มาสอีฟปีกินนารีนะคะ ต้นละหกสิบบาทนะคะสำหรับปีกินนารีกัดแดงนะคะ ตัวนี้ จังหวัดนครปฐมนะคะ ต้นละสามสิบห้าบาทค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นไม้โทนชมพูนะคะ อันนี้พญาขอมนะคะพญาขอมให้ไปต้นละแปดสิบบาทนะคะพญาขอมจะเป็นโทนเข้มนะคะนี่ก็จะบางท่านก็เรียกขอมดำนะคะ เพราะโทนมันจะออกน้ำตาลดำๆนะคะพญาขอมค่ะ ต้นละแปดสิบนะคะ ตัวนี้เป็นตัวแท้เลยนะคะพญาขอมทรงใบสวยแล้วใบเขาก็จะสีแบบว่าประมาณนี้เลยยิ่งโตยิ่งเข้มค่ะ อันนี้จะเป็นนางกิมิทาเทวีนะคะ เอาไปต้นละอันนี้ขอหกสิบบาทละกันนะคะ นางกิมิทาเทวีตอนนี้เหลือต้นเดียวนะคะ สีมหาโพธิ์นะคะอันนี้จะเป็นไม้อยู่ตับเดียวกับชมพูทวีปนะคะ สีมหาโพธิ์ก็อยู่ตับพุทธประวัตินะคะ ให้ไปต้นละห้าสิบบาทนะคะ ทรงใบเหมือนใบโพเลย แล้วก็เป็นไม้กัดสีด้วยนะคะ กัดชมพูค่ะ อันนี้จะเป็นบันดาลทรัพย์นะคะ บันดาลทรัพย์ก็จะให้ไปอยู่ที่ราคาหกสิบบาทนะคะ ตระกูลที่ลงท้ายด้วยทรัพย์นี่หลายตัวก็จะเป็นไม้ที่เป็นไม้กระดูกด้วยนะคะ เช่นเรียกทรัพย์ มีทรัพย์นะคะ บันดาลทรัพย์นะคะ เป็นไม้กระดูกทั้งหมดเลยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นไม้เก่านะคะ มีชื่อว่ามหาราชนะคะ ตัวนี้จะเป็นไม้ป้ายด้วยนะคะ สวยมากเลย มหาราชให้ไปต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะ ป้ายสวยๆเลย วันนี้มีมาแบ่งสองต้นเท่านั้นนะคะ นี่ค่ะ ป้ายมาแล้วทุกใบเลย อันนี้จะเป็นม่วงมหาการนะคะ ม่วงมหาการก็จะมีเม็ดขึ้นแล้วด้วยนะคะ ตัวนี้ให้ไปอยู่ที่ต้นละเก้าสิบบาทนะคะ ม่วงมหาการโตใบใหญ่ด้วยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นไม้ใบไทยค่ะ อันนี้เป็นเท้าจัตุรพักษ์นะคะ เป็นไม้เก่าใบยาวนะคะ เท้าจัตุรพักษ์เริ่มมีเม็ดเริ่มมีลายขึ้นแล้วนะคะ ตัวนี้ให้ไปต้นละหนึ่งร้อยบาทค่ะ เท้าจัตุรพักษ์นะคะ อันนี้โชคทวีวันนะคะ โชคทวีวัน ป้ายสวยค่ะ ป้ายมาแล้วนะคะ ทุกใบเลย อันนี้ขอราคาหนึ่งร้อยบาทนะคะ โชคทวีวันค่ะอ่าอันนี้แพ็คคู่นะคะ มีนกวายุพักนะคะ คู่กับพญาพันวังนะคะ ในกระถางสี่นิ้วค่ะ เอาไปแยกก็ได้หรือว่าไปปลูกฟอร์มกอก็สวยเลยนะคะ ตัวนี้ให้ไปราคาหกสิบบาทนะคะ นกวายุพักกับพญาพันวังค่ะ นี่มีอีกกอหนึ่งด้วยนะคะ เหมือนกันเลย นกวายุพักอยู่กับพญาพันวังเหมือนกันนะคะ เอาไปต้นละหกสิบก็คือมีสองกระถางนะคะ วันนี้มีให้แบ่งสองกระถางแพ็คคู่ทั้งคู่เลย องค์หญิงทอฝันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นไม้ป้ายนะคะ ให้ไปต้นละ หนึ่งร้อยบาทนะคะองค์หญิงทอฝันนะคะป้ายสวยๆเลยนะคะตัวนี้ นายทองเหม็นนะคะนายทองเหม็นอันนี้ให้ไปต้นละห้าสิบบาทนะคะเป็นไม้ตับวีรชนนะคะนายทองเหม็นค่ะ อันนี้เป็นลูกไม้ชมพูนะคะที่ใบเขาจะมีสะโพกใบบีบๆเข้านะคะแบบนี้อันนี้จะอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะเป็นลูกไม้กาบชมพูอันนี้ไม้ของที่สวนเองนะคะ นางมนโทนะคะนางมนโทอันนี้จะเป็นสีชมพูใบผิวนะคะไม้เก่าค่ะสีสวยมากอันนี้ให้ไปต้นละเก้าสิบบาทนะคะนางมนโทค่ะไก่อัมพันนะคะไก่อัมพันขีดแดงยาวๆค่ะตัวนี้ให้ไปต้นละห้าสิบบาทนะคะไก่อัมพัน เนี่ยค่ะถ้าอันนี้จะเป็นมีซับนะคะมีซับก็จะอยู่ที่หกสิบบาทเช่นเดียวกันนะคะมีซับก็จะเป็นทรงใบไทยนะคะกระดูกเริ่มชัดแล้วค่ะเส้นใบนะคะหนุมานประสานกายนะคะอันนี้ให้ไปต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะเป็นไม้ป้ายนะคะในอดีตเคยราคาสูงมากนะคะตัวนี้แล้วก็เขาจะออกสีหวานๆนะคะสีชมพูเขียวอ่อนนะคะอันนี้จะเป็นสีเทพารักษ์แต่แผงนะคะเป็นตัวแผงขออยู่ที่ราคาห้าสิบบาทนะคะเม็ดแจ่มดีค่ะตัวนี้อันนี้พระโมคคัลลานะนะคะเอาไปอยู่ที่ต้นละสี่สิบบาทค่ะพระโมคคัลลานะ เริ่มกัดมาแล้วนะคะนี้รามสูรนะคะต้นละแปดสิบบาทนะคะรามสูรเริ่มกัดมานิดหน่อยแล้วนะคะรัตนบุรีนะคะต้นนี้รัตนบุรีเงามากเลยเดี๋ยวจะกัดเม็ดอีกนะคะให้ไปต้นละเอาไปหกสิบบาทละกันรัตนบุรีค่ะคุ้มทรัพย์นะคะฟอร์มเขาจะเป็นไม้ฟอร์มเตี้ยนะคะนี่อันนี้ให้ไปหกสิบบาทนะคะคุ้มทรัพย์นี่นะคะใบดกนะคะแต่ฟอร์มไม่สูงค่ะ อันนี้บ่อเงินนะคะต้นละหกสิบบาทค่ะบ่อเงินไม้ตัวนี้ก็จะออกโทนขาวๆนะคะอันนี้พรมคีรีนะคะต้นละห้าสิบบาทค่ะพรมคีรีก็จะเป็นไม้โทนชมพูนะคะอันนี้จะเป็นไก่มงคลนะคะไก่มงคลอันนี้ต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะไก่มงคลค่ะทรัพย์เศรษฐีนะคะทรัพย์เศรษฐีอยู่ที่ต้นละสี่สิบบาทนะคะตัวนี้เวลาโตจะกัดแดงอีกนะคะสวยมากอันนี้หลวงตาเมืองนะคะเอาไปหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะหลวงตาเมืองด่างสวยเลยองคุลีมานนะคะอันนี้จะอยู่ที่ราคาห้าสิบบาทนะคะองคุลีมานชายชนนะคะต้นละหกสิบบาทนะคะป้ายสวยมากปากแดงนะคะอันนี้ผาซ่อนแก้วนะคะต้นละหกสิบบาทนะคะสำหรับผาซ่อนแก้วนะคะสีสวยแล้วก็ไม้ตัวนี้ฟอร์มพุ่มไม้คอมแพคค่ะอันนี้ไก่สวรรค์นะคะไก่สวรรค์เอาไปต้นละเจ็ดสิบบาทนะคะเริ่มกัดแดงมาแล้วค่ะ เนี่ยค่ะอันนี้เป็นลูกไม้ชมพูกระดูกดำนะคะ นี่เวลาโตขึ้นนะคะเส้นใบเขาก็จะชัดขึ้นนะคะตัวนี้ อันนี้เมืองนครชุมนะคะ ต้นละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นไม้ป้ายด้วยนะคะ แล้วก็มีชมพูมีเม็ดด้วยนะคะ สีสวยค่ะ เมืองนครชุมนะคะ เป็นกันหาชาลีนะคะ เอาไปต้นละเจ็ดสิบบาทนะคะ กันหาชาลีก็จะเป็นไม้เก่านะคะ เดี๋ยวจะกัดสีมาอีกค่ะ สวยมากนะคะ ไม้ตัวนี้ตอนโต นี่ค่ะ บรรยากาศในสวนนะคะ สยามนนทเขตนะคะ เวลากัดก็จะเป็นสีประมาณนี้เลยนะคะ จังหวัดพัทลุงนะคะอันนี้ให้ไปหนึ่งร้อยสามสิบบาทใบกลมนะคะ ออกโทนม่วงด้วยนะคะ อันนี้แก้วมังกรนะคะ เอาไปต้นละห้าสิบบาทนะคะ แก้วมังกรไม้เปิดนะคะ ตัวนี้แหลมทองนะคะ แหลมทองต้นละห้าสิบบาทนะคะสำหรับแหลมทองก็จะกัดชมพูนะคะ ตัวนี้สวยมากเวลาโตชมพูทั้งใบเลยนะคะมนสวรรค์นะคะ ตัวนี้ต้นละสามสิบห้าบาทเท่านั้นนะคะนี่มนสวรรค์ค่ะ อันนี้ยักษ์ตีเมฆนะคะ ต้นละหกสิบบาทนะคะ ยักษ์ตีเมฆก็เป็นหนึ่งในตับรามเกียรติ์นะคะ จังหวัดอ่างทองนะคะ เอาไปต้นละหกสิบบาทนะคะ จังหวัดอ่างทองนะคะ ใบกลมค่ะอันนี้ก็เป็นบรรดาแม่พันธุ์ใบไผ่นะคะ ไผ่ตัวนี้จะเป็นไผ่เขียวดำนะคะ ที่หนูบอกก้านจะดำนะคะ แล้วก็มีสีเหลือบๆนะคะ ตัวนี้มีต้นลูกแบ่งแล้วนะคะ จะอยู่ที่สามสิบห้าบาทนะคะ เผื่อใครสนใจนะคะ นี่แม่มันอาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ มันโทรมไปนิดนึงแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ เหลืออยู่ต้นเดียวนะคะปลาบู่ทองนะคะ ชุดหลังยังไม่ค่อยโตนะคะ อันนี้ใครรับนะคะปลาบู่ทองเอาไปต้นละห้าสิบบาทค่ะ
ค่ะสนใจพันธุ์ไหนนะคะ สามารถโทรหาหนูได้เลยที่เบอร์โทร ศูนย์ หก สี่ สอง แปด สอง สี่ สาม หก สาม นะคะ เบอร์นี้เดี๋ยวหนูขึ้นให้ตลอดทั้งคลิปเลย โทรได้ตลอดนะคะ มีเก็บเงินปลายทางค่ะ รับกี่ต้นก็ได้